เราอิทธิพลแล้ว ทำไมวันตอน เฮ้ยไปทำไมอะไรอ่ะพูดแบบนี้สไปเดอร์แมนไม่มีอยู่จริงหรอกอุ้ย อ๋อเลยที่นี่บอกได้ว่าเออ ให้เขาว่าคุณกำลังต้นธนาคารที่ดีไหมแต่ฉันได้เจอกับอะไร อ้าว อือหือในที่สุดแกก็ตายไปก่อนเถอะสไปเดอร์แมนเอาละ ทีนี้ฉันจะทำอะไรต่อไปเนาะ